ไป
ไปไสโอ้ยไปไส
จะพาไปหาพ่อใหญ่ต่างประเทศ
อยู่ไส
เทนาเดี๋ยวพาไป แป๊บเดียวก็ถึง
ผัวไผ
บ่มีของไผหรอกโสด
โอ้เดี๋ยวเมียเขามาตบ
เมียบ่มีเมียตายแล้ว
ปากมา ไป
เมียตายอีหลี
ไปเถอะน่าได้ไป
ฮะ เธอน่ะอยู่แสฉันก็ชวนไว้แท้
ไปเถอะ
โอ้ยมาแต่ โอ้ยเพิ่นเตรียมแนวกินมาให้เพิ่นน่ะ เธอถนัดเลย
เตรียมหรือยัง
Oh, the middle one.
โอ้กูละวินกับเฮียน
เออ มันคือบ่แจ้ง มันบ่เห็น
No.
เพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่อง
เอาติ เอาคือบ่ แปลให้ล่ะ
Speak English หน่อยดิ
มันบ่แจ้งมันมันต้องใหญ่กว่านี้เนาะมัน
เออ
No.
บ่
No. It's not mine.
โนอย่างเดียว
Mm.
ป้าคือเตรียมอันอิหยังให้คือน่าฮักแท้
โอ้ยอีหยังคั่น
อีหล่าคือดีแท้ลูกเอ้า เป็นไดรอบ่เนี่ย
โอ้ยบ่สู้พี่อ้ายข่อยกับพยาบาลจักคน
อ้าว
เดี๋ยวข่อยไปเอาพยาโอ้ย
เนี่ยก็
ข่อยหลงบ่สู้พยาบาลข่อยดอก เดี๋ยวข่อยไปเอาพยาบาลซะสิแม่ข่อยเอา
เอาจังไดอุตส่าห์ตั้งใจหาให้เพิ่นโสดแหมเขาเจ้าบ่โสดกันเด้
เพิ่น เพิ่นฟังเฮาฮู้เรื่องบ่นี่
อ้าวจากแล้วบ่ฮู้เรื่องหรอก
มึงรู้ด้วย โตตั้งบักไง
โอ้ยก็เบิ่งขาเจ้าของใหญ่กว่าเขาอีกเอาโลดหามาให้ดอก มาดูงานเพิ่นก็มีพัดลมก็มีทีวีก็มีไฟก็มี
เฮียนไสบ่มีไฟเดี๋ยวนี้
นี่ เพิ่นบ่มีหนี้เด้เนี่ย
มีแต่ศีล
เอาโลดตั้งใจหาให้ดอกคุยกับเพิ่นนะเด้อ
ข่อยฟังบ่ฮู้เรื่อง
คุยกับเพิ่นก่อนจังหน่อยสิไปหา
ข่อยคุยอะคุยได้อยู่ข่อยฟังเลาบ่รู้เรื่องแหมเจ้าก็ได้
เฮ็ดหยังกิน เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
นั่นแหล้วมันสิคบได้บ่
ห้วย นี่บ่บ้านหลังนี้บ่
แม่น
มันเกิดจั่งใดมันคืออยากได้ผัวฝรั่งวะ
น้ำจอบมันมาแล้ว มันมาบ้านหลังนี้
โอ้บ่ได้เดะนี่ เราบ่มีแนวกินเดะคันเขาเอาผัวฝรั่ง
เฮ็ดจั่งใด
สมมุติว่า
มันบ่เอามื้อนี้มื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องเอาคือเก่า
เทื่อมันเอาแล้วมันกลับไปบ้าน เราสิเฮ็ดจั่งใดยามเราจัดมัน
จำตนสั่งแล้ว ต้องเบิ่งตัวฝรั่ง
นำข้อยไปเบิ่งบ่
ไป
ไปเรา
จั่งใดก็อดเอาทำใจเอาของผู้ใหญ่บ้าน
บ่ บ่ บ่ได้บ่ได้
ตาม
นี่บ่
แม่น
ฮัลโหล
Hello. How are you?
ฮะ
<laughs>
เฮาบ่เพิ่นบ่ให้อยู่ว่าซั่น
บ่แม่นว่าจั่งซั้นเพิ่นว่าหยังว่าหั้น
ว่าจั่งใด How are you
เฮาบ่ให้อยู่
เออ
แสดงว่าเอาเฮาก็เอาน้องเฮาเมีย
โอ้จะเอาน้องเมื่อ
อืมว่าเฮาบ่ให้อยู่
เพิ่นบ่ให้อยู่เมื่อตะเฮาไป
อืม
โอ้ย
แม่น บ่ให้เมื่อ ฟังผิดจะบะนั่ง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 
เจ้าพาน้องข้อยเจ้ามาหยังนี่ โอ้ยอีหล่าสิเอาอีหลีบ่ผัวฝรั่ง
มันเอื่อยเล่า
สิบ่ปาน โตนสร้างห้างติบ่ได้เมื่อบ้าน ฮะอ้าย
เอาก็เอาโลด
โอ้ย
เฮาก็ หาใหม่ก็ได้ดอก
จั่งใดเราสิเว้ารู้เรื่องกันเดี๋ยวนี้
เจ้าคือว่าจังสันพี่อ้าย
เอา
อืม
หรือข่อยเสียวอีหลีล่ะ
โต แล้วแต่
แล้วข่อยฟังภาษาเราบ่ฮู้ซื่อๆว่าเราเว้าอีหยัง
โอ้ย
บ่ฮู้ก็บอกมาสิ ถามมานี่สิแปลให้ฟัง
เจ้าเว้าได้ซั่นบ่
ไม่ได้หมดละเนาะ
โอ้คือเก่งแต่เจ้าไปเรียนมาแต่ไส
โอ้ยข้อยไปหลายประเทศแล้วเด้
เอาลองเว้าสู่ฟังดู
แม่นบ่พ่อลุง
Mm. <laughs> He gets me.
นะ
ฮะเจ้าอยู่ไสแล้ววะ
อยู่บ้านดงแสนแผง
Yeah, yeah.
อืม
Sometimes.
บ้านดงแสนแพง
Champagne. I don't know.
เอ
What's that mean?
อ อำเภอสะค่าย
Huh?
โอ้คือเว้าได้วะ
Uh.
ว้าย
เก่งเนาะ
เสียข่อยนี่
เก่งคัก
หาใส่ได้
จำไว้เด้อสิได้แซ่แซ่แซง ถามว่าเจ้าอยู่ไส
เจ้ามั่วบ่นี่อ้ายมั่วบ่นี่
บ่ละ
บ่ ถามว่าข่อยรอบ่ดู
อืม
Mm.
รอบ่
No.
รอ
Love. Jeffrey. <laughs>
รอ
They don't use words that I don't understand any.
ว่าสิเตะข่อยบ่ซั่น
อืม บ่แม่น
He said.
ฮะ
คืออยู่นี่เน็ตมันบ่ค่อยดี
คือว่าเตะบ่
บ่เน็ต
โอ้
เออเจ้าจับโทรศัพท์แล้วสิเว้าโลด
โอ้ไม่เป็นไร กินข้าวแล้วบ่ครับ กินข้าวแล้วบ่
I king already.
โอ้
You want to eat?
กินแต่ขัวกิเลส
You can get food. You can get food sent to you.
ข่อยก็ลืมเอามา นำเนาะ คันฮู้ว่าเราอยากข่อยก็เอามาบ้านข่อยเฮ็ดฟาร์มจิ้งหรีดเนาะ
บ่ กินแต่ขัวกิเลส
เดี๋ยวมันจะกินเอาปีกมันออกก่อนนะมันจะคาคอ
โอ้เริ่มได้แล้วตัวเนี่ย
หุ้ยเก่งคือกัน
นี่บ้านก็เก่งตัวเนี่ย
บ้านข่อยอยู่อเมริกา
เด้
อเมริกา
โอ้อยู่แต่น้อย
เออ
แต่น้อยเล็กๆมอง
คุณเซ็นก็ถามเพิ่นติอีหล่าหาได้อยู่นำกันน่ะจั่งใด
เออก็ต้องสื่อสารก่อนก่อนเด้ก่อนจะอยู่อ่ะ
เอารถ เอารถอีหล่าเราเห็นหยังบ่ได้ดอก
ถามโลด สิแปลดอก
คือว่าสิ
เป็นหยัง
มีแต่สิแง่แล้วบ่ได้ขึ้น
นั่งเฝ้าหมดคืนกูเบิ่งอยู่นี่
ฟังบ่รู้เรื่อง
How are you today?
หืม
หือ
Okay.
เอาอยู่บ่
ให้เอาบ่
อืมเราเอาอยู่บ่
ซั่นแหล้วสิว่ามันสิเอาบ่ได้แหม
เอาบ่
ลามกก็เป็นเด้
อืม
Uh,
เอาอยู่บ่
you should, I should ask me, how are you?
เอาแล้วคือขอข่อยเร็วแท้บัดนี้
And
โอ้ยหลายคืนเนาะ
มาดีตัวเพิ่นขอไว้น่ะ
โอ้
บ่มักซะบ่
ตายแล้วตายแล้วให้ข่อยเอาอยู่ซั่นบ่
หืม
เอาโลดมันหาใส่ได้คนใจดีจังซี่
ไปไปสั่นเฮา
ไอ้
ว้าย
เอ้ย ไว้โพด
ไว้แท้อีนี่
แต่งการแต่งงานกันก่อนตัว
เออ
อุ้ย
บ่
มัดแขนความตัว ไว้โพด
โอ้ตาย คือภาพสิสภาพสิเขาเฮือนหอได้ทางเอ้ย
สีคัก
อีหยังสีพี่อ้าย
ๆกระดาษ
โอ้
หาเรื่องคันลาน
พยาบาลว่ากินยากอีหยัง
ฮะ
กินยากอี หยัง
Me, I'm fine. สบายดีหรือครับ me.
อืม
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดหำฟานกินสบายดี
Yeah, สบายดีหรือครับ
อืมกิน
โอ้
I'm very well, thank you. That means in Thai. You speak Thai? No, you speak Isan.
โอ
อืมกิน
้
แต่แกงเส้น
In Thai, you say สบายดีหรือครับ
โอ้
which means I'm very well, thank you.
อยู่ซื่อบอกคอยกินการแล้วเด้อบัดนี้
แม่น
อีหยัง
ข้อยอยากกินแกงเส้นน้องกินเป็นบ่
อ๋อ
อ๋อเป็น
ห่วย
เป็นบักคัก
เอาคือว่าเป็นอีนี่
เออเริ่มเก่งเลยมาบุดเดียวนะ
เออกันยังว่ามันเป็นแต่มันตัวใหญ่
ถามเราสิ
ก็เลยบ่กล้ากิน
เอาอีหล่าเป็นไงตัดสินใจซะกูทำใจแล้วล่ะ
เอ้ยทำใจอีหยังเจ้าเว้าจังซี่หมายความว่าจังใด
เอาก็ทำใจว่าให้น้องเอาผัวแล้วมันก็สิได้มาอยู่พี่ สิบ่ได้เห็นมัน
อืม
คือสิว่าทำใจ
เอาก็
ดีใจตัว
เออเว้าผิด
จกตาดิเนี่ย
Ooh, I'm liking this. Mm.
อันนี้บักตะขบบ่
บัวสตรอเบอรี่
หึ
โอ้เพิ่นซื้อมาไว้ท่า
คือบักตะขบบ้านข่อยแต่
เนาะ
เด้โอ้บ้านเจ้าบ่ตะครบ
อืม
เดี๋ยวเอาเด้ออีหล่าเด้อ
สวบ
Tell him my son, in young son in Australia grows him, but this big,
เตรียม
เพราะว่าซำนี้ยังซำนี้ เด่น
not little things like that.
เป็นหูซำนี้ว่าซั่น
โหหยัง
จักแล้วเราว่าเป็นหูซำนี้คันได้ซิกสลิก
แม่ข่อยสิบ่ได้ไปขยายก่อนบ่วันนี้
อีหล่า
มันบ่
Yeah.
ต้องเอากะละมังมาไว้นำเด้อ
ได้ขยายดอก
กะละมังกระดาษทิชชู่
เฮ็ดหยังอ่ะ
ถ้าใส่เลียดเนาะ
ใส่หยัง
มันหูใหญ่
เขาแทงหัวแทงกล้วย
โหหยัง อ๋อ โอ้เนาะ
เป็นไงพ่อใหญ่นี่ มันคือยาดองพริก อะ
Yeah, very nice. อร่อย.
ห่อยาดองมาจากเฮีย
อร่อย
น
Mm, you want some?
เออว้าย
เราบอกว่ายัดใส่ดัง
เออ
โอ้หยิบน้อยเดียวก็เป็น
Oh.
นั่น
เออ
Mm. อร่อย yeah.
ฝรั่งก็คือกันบ้านเฮาคือกันเนาะ
เป็นหยัง
Yeah. Learn very quick.
กิน เข้าไปแล้ว แบบ เดียวกัน หมด
You make that problem for me.
คือกัน มันหืน
เออ
เอาดิ้ง
คันสิเอากะ
Mm.
เดี๋ยวพี่อ้ายสิสู่ขวัญให้
Mm. Mm.
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ็ดหยังไง โอ้คนบ่กินเหล้าวะเด้พี่น้อง
โอ้ บ่มันมันสิเอาฮอดกูพุ่นติบาดนี้
ระวังเด้อเจ้าหูดัง
Oh, อร่อย huh? ดีมาก
ห่วย
Ah.
เจ้าเฮ็ดคือว่าห่วย เมาแล้วบัดนี้พี่น้อง
<laughs>
ว่าบ่เป็นหยังเด้อพ่อลุงเด้อ
เอาเป็นพอลุงละ
ไปหาข่อยเด้อพ่อ ลุง
Yeah, yeah, you'll be drunk quick with that.
บ้านข่อยเจ้าสิกินหยัง
โอ้ยจะคุยใส่เพิ่นดิไอ้
ห้วย ปิ้งกบ ปิ้งเขียด
เรากินบ่เป็น
กินบ่เป็นบ่ไรกันสิผูกเที่ยวกันนะ
ถามซื้อแล้วเนี่ยถามซื้อแล้วเนี่ยข่อยยังบ่รู้จักซื้อแล้ว
เที่ยวแล้ววะ
อ๋อเจ้าชื่อว่าจังได้ อืม
อืม
อ๋อชื่อมิตรชีดี
Sounds sounds good. Yeah.
โอ้เซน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 
โอ้ โอ้ไอแซ น
Yeah, sounds good.
ไอแซน
อืมพ่อใหญ่เซน
โอ้ thank you
Thank you.
thank you เขาวางได้นี่จับมือ
จับมือนี่ แทงคิว
โอ้ thank you
จะแปลได้สุดยอดเนาะแปลเก่งมาก
ว้าย เอาเดี๋ยวละพ่อลุง พี่ไอ้กินสิพี่ไอ้
From you give me.
เออ
เดี๋ยวน้อง เมียคอย
You give me this.
แต่อยากให้น้องเมียเจ้ามาแล้วคนลอยแท้
Yeah.
ลอยยังลอยยัง
ลอยไปกินน้ำเหล้านี่ละ
เต้โอ้จะมามุนตัวไปเนาะ
น้องเมียจังได๋เพิ่นบ่มีน้องเมีย
เอาตกลงสิให้เพิ่นเอามันบ่
แม่น
เอา เอาไว้สำนี้แล้วมือแต่งมือสิแต่งตัวนี้เนาะ
โอ้ยสิสู่ขวัญรถบ่
คอยสู้ขวัญได้เลย
ไปสู่ขวัญบ้านเฮาตัว มันจังสิแม่น
แต่งแม่มันนี่ล่ะเฮาสิจอบฟัง
ฮะ
จะฟังหยัง
เสียงน้ำต้นโศก
โอ้ บ่ บ่
Mm.
บ่
<laughs>
นี่น้อย
Yeah, you want to try it?
เว้าหลายแล้วว่า
โอ้ no
Yeah, very nice.
มัน
ฮะ
Aroy, very good.
ร้อย
Dima, Dima.
กินแล้วรวยว่าซั่นแล้วว่า
เออ
กินแล้ว
Yeah.
กินเลย โอ้ย
Whiskey Lao.
กินแล้วรวยเฝ้ากินแล้วพยาบาล
โอ้ ไอเป็นกระเพาะ
Yeah, whiskey Lao. Very deep.
เป็น
Me too. Goes like that.
ไอเป็นกระเพาะ
โอ้ท้องคือกัน
โอ้ยพยาบาลเสียน้ำใจเนาะเป็นถึงพยาบาลเพิ่นให้เกียรติเพิ่น
Mm.
ข่อย
Yeah.
เอาได้นะ
กินบ่ได้อันนี้
Mm.
ท้องคือกัน
คิดความดีใจซื่อๆ
หึ บ่
ท้องใหญ่คือกัน
เฮ็ดจังได๋ล่ะสิก่อนสิกิน
Just go that.
อู้
<laughs>
วัดขี้สิ
เออเกี่ยว
Mm. Mm.
มันคนละเกี้ยว
เอ้าโอ้
Mm.
โบแมน
Oh.
โบแมน
มันสิฮอดบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยหมดตาซะเนาะ
โอ้ย บ่กินคือบ้านเฮาเนาะ
พยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลอย่าฉวยโอกาส
เป็นหยัง
มันสิถึกน้อง
เอาเราก่อนสิกินเขาต้องเฮ็ดจังซี่ประเทศเขานั่น
เออเขาเด้ไว้ทำพุ่นก็ได้
เออ
มันจะถึกน้อง
แต่บ้านข่อยได้ยกรถไหม
เออ
ลบอีล่ะ
หึ
ลบพยาบาลก่อนเออ
โอ้ยันหัวตาเลยเนาะ
โอ้สาธุเป็นดีๆได้ไหมล่ะ
โอ้คิ้วมาก
Very good.
เนี่ยดม
เราอะไร
Mm.
อ้าว
What เรา
Coke.
มากระทืบโลง
โอ้โห
Coke. Coke.
บ่ข้อ
เรายังก็ เราบักข้อ
Yeah. Very nice.
What
Poison.
อืม
มามาข้อ
บ่ข้อ
โอ้เราก็เฮ็ดได้ปะ
เราบักข้อ
โอ้
อ้าวเจ้ากินแล้วเจ้าดมเนี่ย
มันเป็นจังซี่ดอกพี่น้องก็ได้เนาะคันสิเอาก็เอาเด้บ่เอาข้อยก็สิเอาเมื่อเนี่ย
เอ้า
ไปเดี๋ยวต่อไปนี่สิหาไฟมาหาไฟมาเดี๋ยวสิผูกแขน
ฮะ
มีแต่เชื่อฟังแหละ